ปิงปิงเอาเสียงด้วย ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาถ่ายตรงนั้นได้ยินอยู่
ไอ้นี่คือคนคนที่บอกว่าไม่เอาไม่เล่นนะ
นั่นแหละ
ไม่เอาไม่เล่น
ไม่ทำให้พี่ปุ้ยครับผมไม่เล่นอยู่แล้ว
ไหนลองนี่ทำไง
ข้อมือ
ลองนี่ทำไง
ไม่นี่ก็รีบจังเลยโอ้โหนะบอกไม่เล่นไม่เล่น
ไม่เล่นไม่เล่น
เอาดำๆหน่อย
นี่ไม่เล่นนะไม่เล่น
เออเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงไปคอสคอสคอสเพย์อะไรนะ
คอตูมคอตูม
คอตูมคอตูม
ไม่เล่นไม่เล่น
เอาดำๆขอบตาดำหน่อย
ขอบตาดำไม่เล่น โอ้ย
ดำย่างเห็นดิ เออหน่อยดิหน่อยดิเอาให้มันค้ำๆหน่อยจริงๆน่าจะเป็นอย่างนั้นดำเลยนะเว้ย
เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
อ่ะเพิ่ม ลองลองดิลองดิ
ไม่เล่นไม่เล่น
เออดำแล้ว แต่จริงมันต้องดำเลยนะเว้ยถ้าแบบนี้ดำเลย
มีจิกไหมพี่
นี่ไม่นอนมากี่ปีนะ สภาพนี้
ไอ้ยี่แม่งใส่เปลือกด้วยเปลือกดำ
ระวังเข้าตาพี่
ไม่เข้ายังไม่เป็นอันนี้ที่สองธรรมชาติมันสองบีเนี้ย
บอกใช้ดินสอเขียนคิ้ว
เออสองบีสองบี
ไอ้เจดูเจไม่เล่นดูเจไม่เล่น
เจมดำหน่อยเจม
ไม่เล่นเนี่ย
ไม่เล่นแต่ดำเลย ไอ้เจดูกล้องไอ้เจดูกล้องเนี่ยเอาหัวดำเลย มือดำมา เออดำหน่อยดำหน่อยเออ
ไม่เล่นไม่เล่น
เดี๋ยวกูต้องไอ้เออหัวจ่ายไม่ต้องดำไม่ได้ที่ตัว test
ไอ้ไอ้สองคนเขาเล่นกัน
ตัว test ตัว test
นี่กระจกตู้หา
นะ
โอ้ยเหี้ยน่ากลัวว่ะ พี่ปุ้ยพอเถอะว่ะจริง
ไอ้ปุ้ยไอ้ปุ้ยโคตรเต็มอ่ะ
เออมาแล้วไหลไหลด้วยไหลด้วยจมูกโด่ง
นี่สภาพนี้น่าไปอยู่อาจารย์แมวไม่ไหวเลย
เอาละ เออนี่แหละเป็นจริงมันก็ดำ
ไม่พอเหอะ
ดำนี้หน่อย
ไม่ต้องดำเยอะเพราะผม
ไม่ล้างเยอะล้างเยอะเดี๋ยวเราล้างได้ไม่เป็นไร
อยากให้กูดำให้ได้เลย
กูทำไม่ได้เลย
ดำหน่อยดำหน่อย เป็นธรรมชาติไงเป็นธรรมชาติ
ไหนไหนไหนถอดแว่นถอดแว่นถอดแว่น
พี่บุญแม่งดำเลย
ปุ้ยแม่งของ